มาตรา สิบสอง ที่ดินของรัฐซึ่งมิได้มีบุคคลใดมีสิทธิครอบครอง รัฐมนตรีมีอำนาจให้สัมปทาน ให้หรือให้ใช้ในระยะเวลาอันจำกัด ทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง บทบัญญัติในมาตรานี้ไม่กระทบกระเทือนถึงกฎหมายว่าด้วยการเหมืองแร่และการป่าไม้ ความหมาย การขอสัมปทานในที่ดินของรัฐหมายถึง การขอใช้ที่ดินของรัฐซึ่งไม่ได้มีผู้ใดมีสิทธิครอบครองในระยะเวลาอันจำกัด ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจอนุญาต หลักเกณฑ์และวิธีการ หลักเกณฑ์และวิธีการให้สัมปทานหรือให้ใช้ที่ดินของรัฐ ซึ่งมิได้มีบุคคลใดมีสิทธิครอบครอง ได้กำหนดไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อย แก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม และฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกอบกับคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งเก้าสี่ทับสองห้าศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ซึ่งการให้สัมปทานที่ดินนั้นมีหลักเกณฑ์สำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง เกี่ยวกับความประพฤติของผู้ขอ ต้องมีความประพฤติดี ซึ่งอาจจะทราบจากการสอบถามผู้ปกครองท้องที่ที่ผู้นั้นอาศัยอยู่ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ สอง ผู้ขอจะต้องเป็นผู้มีความสามารถ คือมีความรอบรู้ในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับกิจการสัมปทานนั้น เช่น ถ้าขอสัมปทานทางการเกษตร ก็ควรจะได้มีการสอบสวนกันว่า ผู้นั้นมีประสบการณ์ในการทำงานในด้านนั้น มีความสามารถในการเกษตรกรรมมากน้อยเพียงใด ผู้นั้นจะต้องมีปัจจัยที่จะกระทำกิจการที่รับสัมปทานให้เป็นผลสำเร็จได้ ปัจจัยในที่นี้หมายถึงเงินทุน ในกรณีที่ขอสัมปทานที่ดินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น ไร่ หนึ่งพัน ไร่ ผู้ขอก็จะต้องแสดงถึงทุนทรัพย์ให้เห็นว่า ตนนั้นมีทุนรอนพอที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการเกษตรกรรมนั้นได้ สาม เกี่ยวกับที่ดิน ที่ดินที่จะอนุญาตนั้นจะต้องสมควรกับกิจการที่ขอสัมปทาน เช่น ขอสัมปทานเพื่อปลูกใบยาสูบ พื้นที่ก็ต้องมากพอสมควรเพื่อที่จะให้ผู้ขอได้ประโยชน์ในการปลูกใบยาสูบ หรือปลูกชาดังที่ให้ตัวอย่างไปแล้วเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น ไร่เศษ เป็นต้น เพื่อจะให้เหมาะสมในการทำประโยชน์เกี่ยวกับการทำเกษตรนั้นๆ และกิจการนั้นก็จะต้องไม่เป็นที่เสื่อมเสียแก่เศรษฐกิจของประเทศ คือว่าในการทำการเกษตรก็ดี ในกรณีที่จะเป็นที่เสื่อมเสียแก่ประเทศได้นั้นอาจจะมีได้ เช่น การปลูกพืชบางอย่าง ซึ่งสมมุติว่าทางการไม่พึงประสงค์ให้ปลูก เพราะมันจะล้นตลาด มันจะทำให้เกิดความเสียหายกระทบกระเทือนถึงชาวไร่ ชาวนา ซึ่งปลูกอยู่แล้ว กรณีอย่างนี้ก็อาจจะถือได้ว่าก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศได้เหมือนกัน นอกจากนี้การให้สัมปทานนี้ต้องไม่เป็นอันตรายแก่ทรัพย์สิน หรือขัดต่อสวัสดิภาพของประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่ดินนั้น ในกรณีขอสัมปทานที่ดิน ซึ่งถูกกันออกจากที่ดินที่ทางราชการไม่ออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ผู้ขอสัมปทานจะต้องเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองที่ดินนั้น อายุสัมปทาน ในการให้สัมปทานนั้น รัฐมนตรีมีอำนาจอนุญาตได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในกรณีที่จะให้สัมปทานแก่ผู้ใดเกิน ยี่สิบ ปี แต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปี ต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีก่อนเป็นรายๆไป ในการให้สัมปทานนี้ รัฐมนตรีมีอำนาจกำหนดเงื่อนไขใดๆไว้ในสัมปทานได้ เช่น ผู้รับสัมปทานจะต้องจัดคืนที่ดิน ปรับปรุงที่ดินให้อยู่ในสภาพเดิม สัมปทานบัตร สัมปทานบัตรให้จัดทำเป็นสี่ฉบับ เก็บรักษาไว้ที่กรมที่ดินหนึ่งฉบับ จังหวัดและอำเภอท้องที่แห่งละหนึ่งฉบับ และให้ผู้รับสัมปทานถือไว้หนึ่งฉบับ การขอเลิก ขอรับมรดก ขอรับโอนสัมปทาน หนึ่ง ถ้าผู้รับสัมปทานไม่มีความประสงค์จะกระทำกิจการที่ได้รับสัมปทานต่อไป ก็ให้ยื่นเรื่องราวต่อรัฐมนตรี โดยผ่านนายอำเภอท้องที่ตามลำดับ และให้สัมปทานนั้นสิ้นอายุนับแต่วันที่รัฐมนตรีอนุมัติ สอง ในกรณีที่ผู้รับสัมปทานเป็นบุคคลธรรมดา เมื่อผู้รับสัมปทานถึงแก่กรรม ทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียคนใด มีความประสงค์จะถือสัมปทานนั้นต่อไป ให้ยื่นเรื่องราวต่อรัฐมนตรีตามแบบทดเจ็ดสิบสาม โดยผ่านนายอำเภอท้องที่ตามลำดับ ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ผู้รับสัมปทานนั้นถึงแก่กรรม ถ้าไม่มีผู้ใดยื่นเรื่องราวภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ให้ถือว่าสัมปทานนั้นสิ้นอายุในวันที่ครบกำหนด เก้าสิบ วัน สาม ถ้าผู้รับสัมปทานมีความประสงค์จะโอนสัมปทานให้แก่ผู้อื่น ให้ผู้โอนและผู้รับโอนยื่นเรื่องราวต่อรัฐมนตรี โดยผ่านนายอำเภอท้องที่ตามลำดับ เมื่อรัฐมนตรีพิจารณาเห็นควรก็อนุญาตให้โอนได้ ผู้รับโอนย่อมได้รับช่วงสิทธิและหน้าที่ในกิจการของสัมปทานนั้นต่อไป เท่าที่ผู้รับสัมปทานเดิมมีอยู่ อัตราค่าธรรมเนียม ผู้ได้รับอนุญาตให้สัมปทานในที่ดินของรัฐ ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อ สอง ดังนี้ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมในการขอสัมปทาน รายละ ห้าร้อย บาท สอง ค่าสัมปทานต่อปี ไร่ละ ยี่สิบ บาท เศษของไร่ให้คิดเป็นหนึ่งไร่ กรณีการขอสัมปทานตามมาตรา สิบสอง แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกสัมปทานบัตรให้บริษัทนงนุชวิลเลจจำกัด ประกอบกิจการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และรักษาพันธุ์ไม้ บริเวณเขาบันไดกริด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวา มีกำหนด สิบแปด ปี ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก